ครับ ภารกิจของเราครับ ไม้หล่นจากรถกับทหารไทยช่วยเก็บ เก็บไม้ไม้มันหล่นจากรถครับ
มัดง่ายอะ
เออมันจะมัดก็ไม่มัด โอ้ ถ้ามันมัดก็มันก็คงไม่หล่นหมดแล้วนะ
มัดแล้วก็แล้วพี่ไม่มัด
เออ
มัดแบบมัดง่ายหรอ
ไปเดินหน้านะ
ปิดท้ายนะปิดท้ายนะบอกเขาอ่ะเดี๋ยวก็หล่นอีก
เอองั้นก็ปิดท้ายไปเลยนะ
ปิดท้ายด้วยเขาอ่ะ
คิดได้ไงวะ
เออปิดแล้วก็แล้ว
เออโอเค